เปิดแคนดิเดตนายกคนใหม่ จากกรณีคลิปเสียงของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาจากหลายพรรคการเมืองเรียกร้องให้นายกรับผิดชอบด้วยการลาออก อย่างไรก็ตามหากนางสาวแพทองธารไม่ยอมลาออก ในอนาคตศาลรัฐธรรมนูญก็อาจตัดสินให้นายกพ้นจากตำแหน่งอยู่ดี ส่งผลให้สภาต้องพิจารณาเห็นชอบบุคคลที่สมควรเป็นนายกคนใหม่ โดยการเสนอชื่อจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า 25 คน ซึ่งขณะนี้บุคคลที่มีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตนายกมีทั้งหมด 5 คน ได้แก่นายอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทย นายชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งองคมนตรีจึงไม่สามารถรับตำแหน่งนายกได้ เว้นแต่ท่านจะลาออกมาเพื่อเป็นนายก คนต่อมาคือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาติ และคนสุดท้ายคือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์